ไป เดี๋ยวก่อน เป็นไรไป ฝ่ายตรงข้ามเป็นไงบ้างเราควรกำจัดพวกเขาไหม ไม่ควรเป็นเช่นนี้ หากคนเหล่านี้บังคับให้เราคาดหมายว่าจะหาเจ้านายแล้วก็พาพวกเขามาด้วย รอให้เจ้านายเห็นพวกเขาก่อน แล้วให้เจ้านายจัดการ ขอรับ ปัง เจ้านายผมจับผู้หญิงคนนี้ไว้ได้ ลำบากแล้ว ฮะ หลบหนีกันหลายครั้งตอนนี้ไม่ได้อยู่ข้างนอกแล้วนะ ฉันจะดูด้วยว่าเธอเป็นเธอจริงหรือเปล่า เธอคือเจ้าหญิงที่ฉันต้องการ ฮะ เป็นเธอจริงๆ วันสุดท้ายฉันก็เจอเธอแล้ว ถ้าฉันจะฆ่าเธอ ฉันสามารถไปแต่งงานกับองค์ชายเป็นชายาได้ผู้หญิงที่สำคัญที่สุดของต้าเว่ย ต้นตอเป็นอย่างไรตอนนี้ เจ้า เธอหลอกให้ฉันหลับสบายนะเดี๋ยวต้องกลับข้างในแล้ว อยู่นั่นเถอะถ้าเคลื่อนไหวอีกทีเธอจะถูกฉัน นายท่าน อย่าเข้ามา ว่าง่ายๆแบบนี้สิ พระชายาต้าฉีไม่น่าเชื่อว่าฉันประมาทเธอ เอาชีวิตฉันไปเลยก็ได้ ถ้าไม่อยาก ไปให้พ้นจากฉัน ฆ่าคนเดียวก็ดู ฉันเป็นคนดีนะสิ ฉันมีคำถาม ที่จะ ยินดีรับสั่งจากหน้าที่แล้วนะยกเว้นว่าคุณนะ เหวยชิงส่งคนมาที่ฉันกี่คน ทำไมฉันต้องบอกคุณ ไม่แล้ว ชีวิตของเธอตอนนี้อยู่ในมือฉันแล้วนะ ฆ่านางซะ องค์หญิงเป็นไงบ้าง ไปฆ่าเธอรับทราบ ฮะโทษนะ ควายน้อยของคุณหวังว่าเธอจะไม่เป็นปัญหาอะไรวันนี้เพราะนั้นเธอต้องตายในมือฉัน แล้วเธอจะบอกฉันว่าไงล่ะ ไม่ใช่เรื่องของเธอนะถึงเวลาฉันจะบอกว่าเธอหล่นหน้าผาเสียชีวิตไปแล้ว ขอโทษในความผิดพลาดครั้งนี้ด้วย หรือว่าเจ้าหญิง จะไม่วางใจฉันนะ มันเป็นหัวใจผู้หญิงที่ ได้ฉันหลอกลวงจริงๆนะ คิดว่าไม่มีการเตรียมการมาหรือเปล่า อะไร นี่แหละเข้าใจยากจริงๆ อะไรนะเหรอ เธอไม่ได้ป่วยเหรอ ฉันไม่เป็นไร แม่นางฟู คุณทำให้ลูกค้าของเรา โดยไม่ได้รับอนุญาตนะ และประกาศสงครามกับต้าเว่ยใช่หรือไม่ ข้าเจ้าหญิงต้าโจ เจ้าเป็นองค์ชายต้าโจเหรอ องค์ชายใหญ่ ทำไมถึงมากับ ข้าก็ตอบว่า ข้าจะเรียกเข้ามาปกครองข้ามแดนท่าโจใช่ไหม เจ้าหญิงจริงๆไม่บอกเธอเลยมีแต่เจตนา อ๋อ เธอเป็นคนที่ถูกใช้นะ แต่ น่าจะยุติเรื่องนี้ได้แล้ว เราเปลี่ยน หน้าที่กันแล้วนะ อย่าคิดถึงเรื่องนี้เลย อย่าให้จริงจังขนาดนั้นเลยกลับบ้านเถอะ แล้วกลับไปนอนสักตื่นดีไหม โอเค ฉันก็เข้าใจนะ เข้าใจข้าก่อนหน้านี้ ครั้งนี้ข้าจะปล่อยเธอให้ผ่านไปนะเสียดายจัง นายท่าน กลับไป ขอรับ น่าแปลกใจจริงๆว่าเธอกำลังจะฆ่าเธอนะ แต่ว่ากลับปล่อยเธอไปแบบนี้นะ พอแล้ว พูดประโยคนี้3 ครั้งแล้วนะ ว้าว ฉันไม่ได้โง่หรอกนะ มันเหมือนว่าฟู่หยงไม่ใช่คนดีนะทำไมฉันต้องฆ่าเธอเพราะอารมณ์ด้วย การปล่อยให้เธอเป็นความยุ่งเหยิงให้กับเหวยชิงไม่ดีกว่าเหรอ แม่นางเขาก็คิดแย่งชายา คนนี้มันเก่งมากนะ แต่ว่าเรื่องนี้ฉันก็ไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรเท่าไหร่ แล้วคุณสามารถอยู่กับเจ้าหญิงชิงได้ไหม คุณต้องการอยู่กับฉันเหรอ เอ้ย ไม่ได้นะ พูดสิ ไม่ต้องจับมือกันหรอก ไม่รู้ว่าควรจับมือสาวๆได้ไหมนะ ขอโทษแม่นางนะ ผมเป็นคนหยาบคายมากๆครับ แต่ว่า ได้โปรดให้ฉันอยู่เคียงข้างคุณน่ะ ฉันจะชดใช้ให้คุณได้ไหม ได้โปรดนะ เขาเหมือนพยายาม เห็นหน้าฉัน ว้าว น่ารักจังเลย ฉันไม่ต้องการให้เธอมาภักดีต่อฉันนะ เธอไม่จำเป็นจะต้องอยู่กับฉัน อ๋อ ก็ได้ อะไรกันนักหนา อย่ามองฉันแบบนั้นเลย ไม่ต้องเล็งมาที่ฉันนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ ฉัน เป็นภรรยา คนอื่นแล้วนะ เอาละเดินทางไปจูเมียน มาแล้ว คุณควรลดความคิดในการที่จะทิ้งเธอไว้หลังบ้านนะมิฉะนั้น คุณจะเห็นความทรมานของเธอ นายท่าน เทวดาส่งข้อความมาหมายถึงว่าจะให้ทำงานทันที ให้ดีที่สุดค่ะ เธอจัดการจักรพรรดิใหม่ของต้าฉีอย่างและสามารถครองราชย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ จึงไม่มีความมั่นใจที่จะ ให้พระชายาต้าฉีอีกทีหนึ่ง ฉันประทับใจต่อพระชายาที่สนุกแบบนี้นะ เมื่อเธออยู่กับฉันยอมรับว่าทำให้ฉันสนุกสนาน ฉันชื่นชมเธอนะ ส่งข้อความมาให้เธอว่าเสร็จภารกิจแล้ว ไม่ต้องเร่งรีบ